สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ คลิปนี้พี่เสือก็จะมาเจาะชีวิตบอสนาทีนะว่าก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์อยู่กับลุงพล <laughs> เขาเคยไปทำอะไรมา เพราะว่าแกถ่ายพี่เสือเนี่ยจ้องเจาะถ่ายมาสองคลิป คลิปละสามหมื่นวิวสามหมื่นวิว เพื่อนๆก็เลยบอกว่า เอ้า พี่เสือเอาคืนบ้างสิ <laughs> คลิปนี้จะได้กี่วิวเนี่ยทุกคนอ่านะมาช่วยกันดูให้พี่ให้กำลังใจพี่เสือพาไปด้วยนะครับ
ไปพี่นาทีหน่อย
นี่นะครับผม
ทำงานแล้วทำงานนะครับ
นะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอเขาที่นี่นะฮะ
โอ้โหนี่มาเลยทีแฝงตัวขึ้นมาเอานี่เหรอ
นิ้วใหญ่เลย นิ้วใหญ่
เออ
พูดความจริงมาเลยดีกว่าว่าคุณเป็นใครนะคุณต้องแฝงตัวมาเป็นยูทูบเบอร์อยู่กับลุงพลเนี่ยฮะ
ผมเป็นเด็กวัดครับ ผมรับเหมาสร้างพญานาคอยู่วัดครับ
ประสบการณ์กี่ปีแล้วครับผม
ประสบการณ์หลายปีครับ
หลายปีแล้ว
แบบนี้นะคะ เอา
คิดถึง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 
เด็กส่งปูนนะตอนนี้เป็นเด็กส่ง
คิดถึงคิดถึง
ยัง
อืม
มาอีกแล้วอ่ะเดินปูนอีกเดินปูนอีก
ผมนะครับเป็นเด็กวัดนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็
ลุง ลุง
ช่วยงานวัด
ครับ
ลุงปูนหมดแล้ว
จนมีความรู้ทางด้านก่อสร้าง
อืม ครับ
โบแมน
วันนี้ก็เลย
ผสมอีก
อ่าเขาเรียกว่า
เรียกว่า
ถุงหนึ่ง
ฟื้นวิชาชีพเก่า
ใช่ครับ เราเป็นเด็กวัด
ครับ
ต้องทำได้ทุกอย่าง
ครับ
นี่นะคะ
เนาะ เออเปิดตัวแล้วเด็กวัดนี่
นี่นะฮะนายตื่นก็เผยเผยตัวแล้วนะฮะทุก
เปิดตัวแล้ว
เออ
คน
วิศวะ
วิศวะเด็กวัด
แฝงตัวมาอยู่กับลุงพล
เออ
เออ
เจ้ยยอดเจ้ยกะแม่กะแบบแม่ร้องให้ยกอะไร
คุณ
โอ้ล้นเลยพี่เสือดูดิ โอ้ย
เอา อะ เรารับภารกิจนะฮะผสมอีกหนึ่งลูก
ไม่รู้
อีกหนึ่งลูกไป อ่ะร่อนทรายครับพี่น้อง
เอ้า
เราร่อนทราย ตักตักคนหนึ่งร่อนร่อนสองคนเห็นบ่เห็นบ่
เออ เห็นนี่
โอเค
ประตูให้แล้ว
กี่ถังเนี่ย สิบ
ดับดับดับปิ้งแต่ไกล
ด็อบด็อบด็อบ ด็อบด็อบด็อบ
นับไปว่าสิบ
ด็อบแปลว่าอะไรนะ
เฮ้อ
สิบ ด็อบแปลว่าสิบครับ ทีนี้แม่มุนกินไม่ธรรมดาสิครับบอกเลยว่า
ไม่ธรรมดานะแม่บุญทินอ่ะ
โอ้คลิปเก่านะครับนะ
สุดยอดสุดยอดแกเก่งนะแม่บุญทิน
ก่อนที่หนีผัวไปก่อสร้างอยู่กรุงเทพได้เงินมาก้อนหนึ่งครับไปเลยมาซื้อที่นา
อืม คือทำงานคู่กับทำงานคู่กับแอนได้เลย
เหรอ
แอนชอบแอนชอบ
เหรอ
แอนชอบแอนชอบเรียกแกมามาคู่กับแอนสวย
แต่ว่าทำไม่เป็น
ทำงานคู่กันดี
ไอ้ไอ้ เปียกนี่มันยากอยู่
อืม
ฮะ
ทำงานคู่กับแอนแอนชอบ
แม่บุญถิน
กับแอนกับแม่บุญทิน
บอกพี่ ไม่บอกแล้วปะ บอกโอ้ทำงานกูไม่จ่ายกูก็แบบ กูต้องเอาไปผู้ทหาร
ครับ ขอปูนหน่อยครับพี่นาทีครับ
เสือปุ้ยเสือ
เขาบอกว่าพี่นาที
พี่นาที
เอาเนี่ย
อ๋อเด็กเดินปูนไม่เกี่ยวกับยกปูนไหม อ๋อเขาไม่เกี่ยวเด้อ อ่า ให้ใครยกครับผม
เสือ มาเสือยกนี่เลย
ค่ะ
ก็ แฝงตัวมาเป็นแอดมินนะฮะ
อันนี้อันนี้แต่งตัวมาเป็นแอดมิน
ครับ
แอน มาพี่นาที
กลับมาครับกลับไปกราบขึ้นมาพูดระบบ
อืม
นะ คนที่เขาทางก่อสร้างเขาเก่งอ่ะ
เก่งจริง เนี่ยนู่นนู่นนู่นคนเสื้อฟ้าแล้วเก่งจริงๆทำได้ทุกอย่าง
แอดมีความสามารถอยู่แล้ว
เราเรากดด้วยว่าเราหยุดเนี่ย
เอ้ยโอ้อันนี้ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วดิ
แน่นะนะ
เออ
แดดด้วยนะ
ต้อง กลัวลำบากเลยมันเป็น
บอก
กลัวเลยยากจน
ฮะ
ครอบครัวยากจนเด้อนั่น
แหม ลุงพลบอกลุงพลชอบสร้างภาพ
ครอบครัวยากจนเด้อลุงโทรทัศน์ยังไม่มีเลย
เออ
อ๋อลุงยอม
ลุงพลไม่ใช่อะไร
โอ้ ย
อย่ามากล่าวหานะ อย่างนี้ไง
อ้าวลุงสร้างภาพสิ่งที่ดีแล้ว
ได้ไหม น้ำ จับ
โอ้ยังไม่เลือกน้ำแล้วยังไม่กลับถึงสามรอบเลย
ยังไม่ทันถึง ยังไม่คนไปคนมาเลยเนาะอันนั้นเนาะ
เสือเสือเอ้ยเสือ
ใส่น้ำก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ได้
มันมันผิดสูตร
เอาละ
ไม่เอาหรอก
ผ่านมาจะเห็นมัน
มันถือว่ารู้ว่า
ถามแกดูก่อนแก
โอ้โหของดี ของดีเมืองศรีปทุม
เขาอะไร เออ เขาอะไร โอ้ไม่
นี่ผมเอาไว้ใช้แยะ เออ
มันก็ตักยังไง
นี่
มัน
นี่แหละ อ๋อทีนี้ก็ทำหลุมทำหลุม
ทำหลุมตรงกลางบอก
เปล่าก็น้ำใส่
ไม่เอาไม่หมวยลงแค่นี้ก่อน แค่ใส่แค่นี้ก่อนไม่ต้องเอาทั้งหมด
อ๋อคือสุด
มาเยอะนะมา
แค่นี้พอนะ
เออเออ
ตัดตัดตัด
เร็วเลยเร็วเลยมาเลยปูนมาแล้ว โอ้
จะห้อยจะห้อย
ตัดไว้คลิปนี้อยู่
จับคลิปซะ
มา
จับคลิปซะ
เอาใจมาใจ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมสิครับบริษัทมันโอมทรัพย์จำกัดนะฮะทีวีสกินทีพีคอฟฟี่ซีบักทอนพลัสเบต้าโกแฮนทีพีโกโก้เสื้อโปโล แล้วก็สินค้านะที่ท่านสนใจอีกมากมายนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ